การหายใจเป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่สำคัญที่สุดของร่างกายมนุษย์ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่มีผลกระทบลึกซึ้งไม่เพียงแต่ต่อสุขภาพร่างกายของเราเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความเป็นอยู่ที่ดีทางจิตใจ และอารมณ์ของเราอีกด้วยตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาหลายประเพณีรวมถึงพุทธศาสนาได้ตระหนักถึงความสำคัญของการหายใจไม่เพียงแต่ในฐานะการกระทำทางสรีรวิทยา แต่ยังเป็นการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ และเครื่องมือที่มีพลังในการรู้จักตนเอง และการรักษาตนเองในวิดีโอนี้เราจะสำรวจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการหายใจอย่างถูกต้องประโยชน์ของการหายใจอย่างมีสติและเทคนิคต่างๆที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิต ในการเริ่มต้นสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าการหายใจอย่างถูกต้อง หมายถึงอะไรการหายใจอย่างถูกต้องมักจะเรียกว่าการหายใจด้วยไดอะแฟรมหรือการหายใจทางช่องท้องซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้ไดอะแฟรมซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ตั้งอยู่ใต้ปอดเพื่อช่วยขยายความจุของปอดและเพิ่มประสิทธิภาพการแลกเปลี่ยนออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อเราหายใจตื้นใช้เพียงส่วนบนของหน้าอกเราจะไม่เพียงแต่สูญเสียประสิทธิภาพการหายใจแต่ยังอาจก่อให้เกิดภาวะความเครียดและความวิตกกังวลการหายใจอย่างมีสติและลึกช่วยให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะการผ่อนคลายทำให้เลือดได้รับออกซิเจนมากขึ้นและส่งผลให้การทำงานของอวัยวะและระบบต่างๆในร่างกายดีขึ้น เทคนิคง่ายๆและมีประสิทธิภาพในการหายใจอย่างถูกต้องคือการหายใจทางช่องท้องสำหรับการฝึกฝนให้เริ่มโดยการหาตำแหน่งที่สะดวกสบายไม่ว่าจะนั่งหรือนอนวางมือหนึ่งไว้บนหน้าท้องและอีกมือบนหน้าอกหายใจเข้าลึกๆผ่านจมูกทำให้หน้าท้องขยายออกในขณะที่หน้าอกแทบจะไม่ขยับการขยายตัวของหน้าท้องแสดงให้เห็นว่าไดอะแฟรมกำลังเคลื่อนที่ลงไปสร้างพื้นที่มากขึ้นในปอดให้กับอากาศเข้าไป จากนั้นให้หายใจออกอย่างช้าๆผ่านปากรู้สึกได้ว่าหน้าท้องหดตัวและกลับสู่ตำแหน่งเดิมทำซ้ำวงจรการหายใจนี้หลายครั้งโดยให้ความสนใจกับว่าการหายใจแต่ละครั้งส่งผลต่อร่างกายและจิตใจของคุณอย่างไร นอกจากนี้การฝึกหายใจทางช่องท้องไม่เพียงแต่เป็นวิธีการปรับปรุงประสิทธิภาพการหายใจเท่านั้นแต่ยังทำหน้าที่เป็นยาผ่อนคลายธรรมชาติที่มีพลังเมื่อกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทกซึ่งมีหน้าที่ควบคุมฟังก์ชันของร่างกายในสภาวะพักผ่อนและการย่อยอาหารการหายใจลึกสามารถช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจลดความดันโลหิตและบรรเทาความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ เทคนิคนี้แสดงให้เห็นว่าเป็นประโยชน์ในการลดความวิตกกังวลและความเครียดเนื่องจากช่วยให้เกิดความรู้สึกสงบและความชัดเจนทางจิตใจ ในทางกลับกันยังมีเทคนิคอื่นๆที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อปรับปรุงคุณภาพของการหายใจได้อีกด้วยการหายใจ สี่ถึงเจ็ดถึงแปด ตัวอย่างเช่นเกี่ยวข้องกับการนับในระหว่างการหายใจเข้าและหายใจออกสำหรับการฝึกฝนให้เริ่มด้วยการหายใจเข้าทางจมูกนับถึงสี่รักษาการหายใจนับถึงเจ็ดจากนั้นหายใจออกช้าๆทางปากนับถึงแปดเทคนิคนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความจุของปอดแต่ยังช่วยให้จิตใจสงบและเตรียมร่างกายสำหรับการนอนหลับที่ดียิ่งขึ้น อีกเทคนิคหนึ่งที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงคือการหายใจสลับรูดมูกซึ่งมักใช้ในโยคะซึ่งช่วยส่งเสริมความสมดุลและการปรับฮอร์โมนของสมองสำหรับการทำเช่นนี้ให้คุณนั่งในท่าที่สบายและใช้หัวแม่มือข้างขวาปิดรูดมูกขวาหายใจเข้าลึกๆผ่านรูจมูกซ้ายจากนั้นปิดรูดมูกซ้ายด้วยนิ้วก้อยและเปิดรูดมูกขวาหายใจออกผ่านรูจมูกนั้นแล้วเปลี่ยนกระบวนการหายใจเข้าผ่านรูจมูกขวาปิดและหายใจออกผ่านรูจมูกซ้ายเทคนิคนี้สามารถช่วยเพิ่มสมาธิความชัดเจนทางจิตใจและความรู้สึกสงบภายใน ความเชื่อมโยงระหว่างการหายใจกับการเคลื่อนไหวเป็นหลักการพื้นฐานในหลายปฏิบัติการออกกำลังกายเช่นไทชิและพิลาทิสกิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยปรับปรุงความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของร่างกายแต่ยังเน้นความสำคัญของการหายใจให้ประสานกับการเคลื่อนไหวการตระหนักถึงการหายใจในระหว่างการออกกำลังกายสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของการออกกำลังกายและสร้างประสบการณ์ที่รวมกันมากขึ้น โดยส่งเสริมสภาวะของการมีสติที่ยืดออกไปนอกเหนือจากการปฏิบัติเอง การฝึกหายใจอย่างมีสติเป็นเครื่องมือที่มีพลังในระหว่างการทำสมาธิเมื่อเรามุ่งเน้นที่การหายใจเราจะสามารถทำให้จิตใจเงียบและเข้าถึงสถานะที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของการรับรู้นี่ทำให้เราสามารถสังเกตความคิดและอารมณ์ของเราโดยไม่ระบุถึงพวกเขาส่งเสริมการยอมรับและความเข้าใจที่มากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวเรา การฝึกสมาธิที่ใช้การหายใจนี้มีความสำคัญในหลายประเพณีทางจิตวิญญาณและเป็นหนึ่งในกุญแจสู่การพัฒนาการปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งและมีความหมายยิ่งขึ้น นอกจากนี้การรวมช่วงเวลาแห่งการตระหนักถึงการหายใจในกิจวัตรประจำวันของคุณแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็สามารถส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อสุขภาพโดยรวมของคุณสิ่งนี้สามารถทำได้ผ่านการตั้งเตือนในโทรศัพท์หรือในช่วงการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติในกิจวัตรของคุณเช่นในขณะที่รอในจราจรหรือในระหว่างการหยุดพักจากงานช่วงเวลาสั้นๆเหล่านี้เพื่อการหายใจอาจเพียงพอที่จะชาร์จพลังให้กับจิตใจและร่างกายนำไปสู่การมุ่งเน้นและความชัดเจนใหม่ต่อภารกิจที่ตามมา แง่มุมที่สำคัญที่ต้องพิจารณาคือการตระหนักถึงการหายใจตลอดทั้งวันบ่อยครั้งที่เราหลงลืมในกิจวัตรและลืมหยุดพักเพื่อหายใจลึกๆดังนั้นนอจึงแนะนำให้หาสถานที่เงียบสงบที่คุณสามารถรู้สึกสบายและปราศจากสิ่งรบกวนแสงไฟที่นุ่มนวลการไม่มีกระแสเสียงและการเลือกตำแหน่งที่สะดวกสบายเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพของการฝึกการหายใจอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นการฝึกหายใจอย่างมีสติจึงกลายเป็นการเดินทางอย่างต่อเนื่องของการค้นพบตนเองและการเติบโตประสบการณ์ที่สามารถแบ่งปันและเสริมสร้างในชุมชนเพื่อส่งเสริมสภาวะของความสงบและการเชื่อมโยงกับผู้คนรอบข้างการหายใจเป็นมากกว่าการกระทำทางชีวภาพมันเป็นสะพานเชื่อมระหว่างร่างกายและจิตใจเชื่อมโยงเราเข้ากับปัจจุบันและทำให้เราตระหนักรู้ถึงความสำคัญของทุกช่วงเวลาที่เรามีอยู่ในขณะนี้ การฝึกฝนการหายใจอย่างลึกซึ้งยังแสดงให้เห็นว่าการหายใจนั้นเกี่ยวพันกับจิตวิญญาณของเราอย่างไรหลายประเพณีรวมถึงพุทธศาสนาเน้นย้ำการหายใจว่าเป็นวิธีในการปลูกฝังการตระหนักรู้และการเชื่อมต่อกับสิ่งเหนือธรรมชาติการฝึกสมาธิในประเพณีพุทธตัวอย่างเช่นมักเริ่มมต้นด้วยการให้ความสนใจกับการหายใจซึ่งกลายเป็นหลักยึดสำหรับผู้ฝึกปฏิบัติโดยการมุ่งเน้นไปที่การหายใจผู้ทำสมาธิสามารถสังเกตเห็นรูปแบบทางจิตซึ่งทำให้พวกเขามีความตระหนักรู้มากขึ้นเกี่ยวกับลักษณะชั่วคราวของมัน การสังเกตนี้มีความสำคัญต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพกับความคิดนำไปสู่การลดความทุกข์และเพิ่มความเห็นอกเห็นใจทั้งต่อตนเองและผู้อื่น การสำรวจการหายใจในสมาธิยังนำเราไปสู่การพิจารณาถึงผลกระทบของอารมณ์ต่อการหายใจและในทางกลับกัน เมื่อเราเผชิญกับอารมณ์ที่รุนแรงเช่นโกรธหรือกลัวการหายใจของเรามักจะตื้นและเร็วการทำความเข้าใจวงจรนี้เป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากทำให้เราสามารถแทรกแซงอย่างมีสติโดยใช้เทคนิคการหายใจเพื่อสงบระบบประสาทและฟื้นฟูความชัดเจนทางจิตเทคนิคที่มีประโยชน์ในบริบทนี้คือการหายใจด้วยกระบังลมซึ่งเราหายใจเข้าลึกๆขยายท้องแทนที่จะเป็นหน้าอกการฝึกนี้กระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทคซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในการตอบสนองต่อการผ่อนคลายของร่างกายช่วยลดผลกระทบจากความเครียด นอกจากนี้การฝึกหายใจอย่างมีสติยังสอนเราเกี่ยวกับความไม่จีรัง ในทุกๆการหายใจเข้าหรือหายใจออกเราจำได้ว่าทุกอย่างอยู่ในสภาวะการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง การทำความเข้าใจนี้อาจเป็นการปลดปล่อยทำให้เราปล่อยวางความต้องการในการควบคุมและยอมรับการไหลตามธรรมชาติของชีวิตเมื่อเราตระหนักว่าทั้งช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวดและความสุขเป็นเพียงช่วงชั่วคราวเราจะพบพื้นที่สำหรับการยอมรับและความกตัญญูด้วยเหตุนี้การหายใจไม่เพียงแต่ช่วยให้เรานำทางผ่านความยากลำบากแต่ยังช่วยให้เราฉลองช่วงเวลาที่มีความสุขโดยเตือนเราว่าการหายใจแต่ละครั้งคือโอกาสใหม่ในการมีสติและอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเราผสมผสานการหายใจในชีวิตประจำวันเราสร้างการฝึกที่เข้าถึงได้ซึ่งสามารถทำได้ทุกที่ไม่จำเป็นต้องนั่งในท่านดาหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบเพื่อหายใจอย่างถูกต้องเราสามารถฝึกได้ที่สำนักงานในระหว่างการเดินทางกลับบ้านหรือแม้แต่ในช่วงเวลาที่มีการโต้ตอบทางสังคมการหายใจแต่ละครั้งกลายเป็นโอกาสในการจัดระเบียบจิตใจและร่างกายของเราทำให้การฝึกการหายใจกลายเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพและใช้งานได้จริงในการจัดการกับความท้าทายในชีวิตประจำวัน การสำรวจประเภทต่างๆของการหายใจก็เปิดเราให้สู่จักรวาลแห่งความเป็นไปได้นอกจากเทคนิคที่ได้กล่าวถึงแล้วเช่นการหายใจสลับจมูกและการหายใจทางท้องยังมีการหายใจแบบโฮโลโทรปิกซึ่งมักใช้ในบริบทการบำบัดและการรู้จักตนเองเทคนิคนี้เกี่ยวข้องกับรูปแบบการหายใจที่รวดเร็วขึ้นซึ่งอาจนำไปสู่สภาวะการรับรู้ที่เปลี่ยนแปลงไปช่วยให้ผู้ฝึกปฏิบัติสามารถเข้าถึงอารมณ์ที่ถูกกดทับและทำงานบำบัดที่ลึกซึ้งการใช้การหายใจในความสามารถนี้เป็นการฝึกที่เปลี่ยนแปลงชีวิตซึ่งอาจนำไปสู่การเปิดเผยที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับจิตใจของเรา การหายใจอย่างมีสติยังสามารถเป็นพันธมิตรในกิจกรรมทางกายภาพในสาขาเช่นโยคะพิลาทิสและศิลปะการต่อสู้การซิงโครไนซ์การหายใจกับการเคลื่อนไหวเป็นสิ่งสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพของผลประโยชน์ความใส่ใจต่อการหายใจในระหว่างการออกกำลังกายไม่เพียงช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพทางกายแต่ยังเพิ่มความตระหนักรู้ในร่างกายช่วยให้เราสามารถเชื่อมต่ออย่างลึกซึ้งกับขีดจำกัดและความสามารถของเราการเชื่อมต่อระหว่างจิตใจและร่างกายนี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการพัฒนาสุขภาพแบบองค์รวม เมื่อพิจารณาจากทุกแง่มุมนี้การฝึกหายใจอย่างถูกต้องจึงปรากฏว่าเป็นวิธีการแบบองค์รวมสำหรับสุขภาพจิตอารมณ์และร่างกายโดยการปลูกฝังมันเราสามารถพัฒนาความยืดหยุ่นที่สูงขึ้นต่ออุปสรรคและความเข้าใจที่ลึกก่อซึ่งยิ่งขึ้นต่อช่วงเวลาง่ายๆในชีวิตการฝึกนี้เชิญชวนให้เราก้าวถอยหลังและสังเกตประสบการณ์ของเราในขณะที่มอบเครื่องมือสำหรับการกระทำอย่างมีสติและตั้งใจ เมื่อเรายังคงสำรวจและฝึกฝนการหายใจอย่างถูกต้องเราจะไม่เพียงแต่มีความตระหนักรู้มากขึ้นเกี่ยวกับบตนเองแต่ยังมีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นต่อผู้อื่นการฝึกสอนเราว่าทุกคนมีประสบการณ์แห่งความต่อสู้และความสุขสร้างพื้นที่แห่งความเห็นอกเห็นใจและการเชื่อมต่อ ดังนั้นเมื่อเราดำดิ่งสู่การฝึกนี้เราจึงได้รับการเตือนว่าการหายใจไม่ใช่เพียงการกระทำทางกายภาพแต่เป็นการแสดงออกถึงมนุษยชาติที่แบ่งปันกันเป็นการเชิญชวนให้มีอยู่ในปัจจุบันและโอกาสสำหรับการเปลี่ยนแปลงทั้งในระดับบุคคลและระดับสังคม เมื่อพิจารณาเกี่ยวกับการหายใจมันน่าสนใจที่สังเกตว่ามันกลายเป็นสายสัมพันธ์ระหว่างร่างกายและจิตใจหลายครั้งที่เรามักแยกสองด้านนี้ออกจากกันในประสบการณ์ของเราแต่การหายใจแสดงให้เห็นว่ามันเชื่อมโยงกันอย่างไรการหายใจแต่ละครั้งที่เราทำมีศักยภาพในการส่งผลกระทบต่อเคมีภายในของเราและสภาวะอารมณ์ของเรา เมื่อเราอยู่ในช่วงเวลาของความโกรธ หรือความเครียดการหายใจของเรามักจะเร็ว และตื้นในทางกลับกันในช่วงเวลาของความสงบ และสันติการหายใจจะช้า และลึกนี่คือการเชื่อมต่อที่สำคัญในการทำความเข้าใจความสำคัญของการหายเป็นเครื่องมือในการดูแลตนเอง และการมีสติ อีกประเด็นสำคัญคือการฝึกหายใจในช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวดทางอารมณ์ หรือทางร่างกายเมื่อเราเผชิญกับประสบการณ์ที่ท้าทายเช่นการสูญเสียคนที่รักหรือวิกฤตความวิตกกังวลการหายใจอย่างถูกต้องอาจเป็นประภาคารที่ชี้นำเราผ่านความมืดเทคนิคการหายใจเช่นการหายใจทางท้อง หรือการหายใจแบบมีจังหวะสามารถให้การบรรเทาทุกข์ในทันที ช่วยฟื้นฟูความสงบและความชัดเจน โดยการมุ่งเน้นไปที่การหายใจเราเบี่ยงเบนความสนใจจากความเจ็บปวดและเชื่อมต่อกับปัจจุบันช่วยให้เราพบพื้นที่แห่งการรักษาและความเข้าใจ ในชีวิตประจำวันการหายใจอย่างมีสติสามารถรวมเข้ากับกิจกรรมประจำวันได้ง่าย ซึ่งทำให้เป็นเครื่องมือที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการรออยู่ในแถวการนั่งอยู่ในที่จราจร หรือแม้กระทั่งในการประชุมเราสามารถใช้ช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เพื่อหยุดและรับรู้การหายใจของเราทำให้เรามีสติและปลุกเร้าให้เข้ากับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นการสร้างความรู้สึกของการมีสติในกิจกรรมประจำวันเหล่านี้ช่วยเสริมสร้างการมีสติในทุกด้านของชีวิต เมื่อเรายอมรับการฝึกหายใจเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของเรามันจะทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ในชีวิตของเราเราเริ่มรู้สึกถึงความสงบในใจแม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดนอกจากนี้เรายังพบว่าตนเองสามารถตอบสนองต่อความท้าทายด้วยความใจเย็นและมีสติการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับการหายใจนั้นเป็นกุญแจสำคัญในการบรรลุความสงบและความชัดเจนในชีวิต การแสวงหาความรู้เกี่ยวกับการหายใจอย่างถูกต้องช่วยให้เราสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นทั้งกับตัวเราเองและผู้อื่น ดังที่กล่าวไปแล้วการหายใจเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการสร้างความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจในระดับที่ลึกซึ้งกว่าในชีวิตประจำวันโดยการฝึกฝนการหายใจอย่างมีสติเราจะตระหนักถึงความเชื่อมโยงที่อยู่ภายในระหว่างเราและผู้คนรอบข้าง ซึ่งนำไปสู่การปรับปรุงสุขภาพจิตใจและอารมณ์ที่ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้เรายังเปิดโอกาสให้มีการสนทนาอย่างมีคุณภาพและความสัมพันธ์ที่มั่นคงในชีวิตของเรา การหายใจอาจดูเป็นการกระทำที่เรียบง่ายแต่เมื่อเราสำรวจอย่างลึกซึ้งเราจะเห็นว่ามันเป็นส่วนสำคัญของการมีอยู่ในโลกนี้การฝึกการหายใจสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราและทำให้เรามีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเราเองและผู้คนอื่นๆที่เราเจอในชีวิตทุกวัน การสำรวจอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการหายใจเปิดเผยให้เราเห็นว่ามันมากกว่าฟังก์ชันทางชีววิทยามันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงเมื่อเราบูรณาการการฝึกหายใจเข้าในชีวิตของเราเราจะเริ่มสร้างสภาวะของการมีอยู่และความตระหนักซึ่งสะท้อนในทุกด้านของการดำรงอยู่ของเราการหายใจที่ถูกต้องช่วยให้เรารับมือกับความท้าทายด้วยความชัดเจนจัดการกับอารมณ์อย่างมีสุขภาพดีและเชื่อมต่อกับผู้อื่นได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ผ่านการหายใจเราเปิดพื้นที่สำหรับการรักษาความคิดสร้างสรรค์และการเติบโตทางจิตวิญญาณเมื่อเราหายใจอย่างมีสติเราอนุญาตให้ชีวิตไหลผ่านเราโดยตระหนักว่าการสูดอากาศเข้าและออกแต่ละครั้งเป็นโอกาสในการฟื้นฟูและการรู้จักตนเอง ดังนั้นฉันขอเชิญคุณให้มุ่งมั่นกับการฝึกนี้ ใช้เวลาไม่กี่นาทีทุกวัน เพื่อมุ่งเน้นไปที่การหายใจของคุณลองใช้เทคนิคต่างๆ สังเกตว่าร่างกายและจิตใจของคุณตอบสนองอย่างไร และอนุญาตให้การฝึกนี้กลายเป็นส่วนสำคัญของชีวิตประจำวันของคุณ ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องลงมือทำหายใจเข้าลึกๆ เชื่อมต่อกับตัวตนของคุณ และให้การหายใจแต่ละครั้งกลายเป็นก้าวสู่ชีวิตที่มีสติ และมีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือเป็นชีวิตที่แท้จริงมากขึ้นหายใจรู้สึกและเปลี่ยนแปลงตัวเอง